เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเสียอะไร
เหมือนใครกำลังมาอยู่หน้าประตู
เฮ้ยเวฟ เวฟออกไปดูหน่อยดิ
อะไร
เอาไปดูหน่อย
ไม่
เอาไปดู
ออกไปดูเอง
ไม่ เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไปเอาไม้คุ
ไปไหนอะเรนโบว์
ฮึด หืมกามาใช่ไหม เดี๋ยวถ่ายต่อหน้าท่านผู้ชมเลย เฮ้ย ใครเนี่ย เล่น ไอ้
เฮ้ย
ตาย
เรนโบว์อะ
โอ้โห อะไรหนูแค่ไปโดนหน้าจอเว็บเอง พูดแหละ อึ๊บ ตายเลย กูตายละ
ไอ้แด
อ้า ฉันตาย
ของสไปเดอร์แมนใช่ไหม ยิบ ไว้ก่อน ไม่ตายฮะ ไม่รอด
ไม่รอดไม่รอด ได้ได้คะแนนเท่าไหร่ แบตหมด
โฆษณาไม่แบตหมด หรือไม่ก็ ในหัวก็ส่งไลน์ไปแล้ว หมดเลยเนี่ยขีดหมดเลย
อุ๊ยสังเกตเว็บมีไลน์ด้วยนะคะเราคลิกเข้าไปดูกันดีกว่า
โอ้เรนโบว์
ไลน์
อยากมา
อุ้ยมีคนส่งไลน์มาด้วย ชช
เรนโบว์อย่าดิ
อ๋อ White อะไร White Animals
โอ้แสบท้อง
ขอบใจ จริง
โหลดเด้ง โอ้มันมีตัวอักษรแต่ที่ไม่มีเลย เห็นตัวอักษรตรงหน้าไหม ไม่ต้องละ
เห็นแล้ว นี่ เทมาครัช เว็บเป็นตัวอะไร
ก็ตัวนี้สุนัขจิ้งจอกฆ่าพวกกันเอง
อ๋อ ฆ่าพวกกันเอง
อืม
ทำไมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ความรอดความรอด
อ๋อ มันไม่มีอาหารกินมันเลยต้องกินฝูงอะเหรอ
ใช่ มันก็เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวพากเสียงไปด้วย กูจะกินมึง ไป เอาไปเอาไป ไปเอาไป อย่ามากินกูนะนี่อย่ามากินอ้า รัวล้มเลย ล้มเลย
กินก่อน
แม่งแดกเลย
อ้าว
อ้ำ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  อ้ำ อ้าวสะบัดสะบึง สะบัดมาก กินก่อน กินก่อนสิคะ โอ้โหกลืนทั้งล่างไปเลยเหรอคะ สุดยอดค่ะ อุ้ยอะไรอยู่ในมือ นั่นไงเจอฝูงแล้วมุ่งเดินเข้าไปเลยค่ะ
ไม่ใช่ฝูงหมาป่า
หมาป่าเหรอ
สุนัขจิ้งจอกเอ้ยไม่ใช่กระต่าย
อุ้ยอย่าไปฆ่ามันเวฟอย่าไปฆ่า อย่าฆ่านะอย่าฆ่าเชียวอย่า อย่า อย่า เสริมหน้าด้วยกระต่าย
ตาย ยังมีอีกตั้งเยอะแยะ
มีอีกตั้งเยอะแยะแล้วมาฆ่ามันทำไม
มุ่งหน้าไปทางตะวันตก แป๊บนึง
เว็บแคชเกมอะไรคะบอกเขาหน่อย
เอ้ยนอนดีกว่า นอนดีสุดแล้วเนาะ
อืม เสียงอะไรอ่ะ
เสียกระต่าย
ทำไมมันร้องอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้ไม่รู้มัน
เอกอีเอกเอกเหรอ
กระต่าย
กระต่ายแม่ เกมมันดัดแปลงเสียงไง เอกอีเอกกลายเป็นกระต่ายไอ้ยะ
จริงๆเรามีไก่หิมะเหมือนกันเลย
<coughs> กินเลยกินเลย
กินไม่ได้
กินเลย คิดตัวเมื่อกี้ยังฆ่าได้เลย ฆ่าสัตว์ดัดชีวิตนะคะคุณเวฟ
เอ้า เฮ้ย
<laughs>
เด็กร้อง
เด็ก
เด็กร้องไห้
หัวเราะไม่ใช่ร้องไห้
หัวเราะตายมากกว่า
อะไรอะอะไรอะ โอ้ยอีกแล้ว แม่ยังบอกเลย ไปกินกวางเลย ไม่ก็เรนเดียร์
เสียงมันควาย
ฮะ
เสียงควาย
เสียงควาย ว้าย
มันตามติด
วิ่งสิวิ่งวิ่ง
นี่ไงไก่ปลา
ไหนไหน
เดี๋ยวพาไป ตามผมมา นี่เนี่ยนี่เนี่ยก่อนอื่นขอค่ะ ตัวบ้านี่ก่อน
โฟกัสนะคะอยู่ใกล้ๆ ตายแล้วขึ้นสวรรค์ ใช่ป่ะ
หมวก
อ่าทำไมมันจมลงไปอะเวฟ
นี่ไก่ถ้าไก่มันร้องแบบนี้
ไก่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 
หมวก
เสียงยังไง
เห็นยังไก่ข้างหน้า
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นรอย ตามรอยพระราชาไก่
นี่ไก่มันร้องแบบนี้ตีเลย
เอ๊ะเอ๊ะ มันร้องไก่ไก่เหรอ ไก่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 
ยี่ยากจัง
อืมวิ่งไปเลยดิ มันนี่มา
เขาลากไก่มันยากกว่านี้เลยเหรอ โห
ทีนี้ไม่ต้องกินแล้วมั้ง
ยายา
ไก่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 
ยา
ไก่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 
ไก่ตาย
นี่มากินฉันสิไก่ไก่อยู่นี่ตายละ
ไปล่าไก่ไก่ไก่ตัวสอง
ไก่ไก่ไปลากไก่ไก่มา
ไก่ไก่อยู่ไหนไก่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 เจอไก่ไก่ละ
ไก่ไก่อยู่ตรงนู้นไง เออจะวนทำไมไก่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 
ไก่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 
ไก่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 อะไรก็ไม่รู้อะ
นี่แน่
นี่แน่
นักวิ่งอันดับโลกนี่เออ
วิ่งอะไรรู้ อะไรมันพลาดอะ
จะแพ้ไก่
เว
ตี
เวฟวิ่งก็เร็วนะ ตายละไก่ไก่ตาย กินกัน part นี้สนุกมากเลยนะคะเดี๋ยวไปดู part หน้านะ
แม นแมนไปดูภาคต่อไปกันเถอะนะ
เออ